มีคนเลี้ยงหนูเพิ่มแล้วว่ะ
เลี้ยงหนู
ใช่
เลี้ยงหนูอ่ะ
อะไรอะไรอะไร
เพียเปลี่ยนนายเหรอ
อะไร
อะไรอะไร
มนุษย์หินฟินสโตน
หมดเลยนะ
การมีแหล่งซื้อกองไหมซื้อมาตีมันนั่นแหละ
ขอเป็นกองยาวได้ไหมพี่เอกเดี๋ยวผมโหให้
ไม่เป็นอีกแล้วเหรอโอ้โหสารรับมีดมา ไม่ ไปเอ้ยมี quest สแกนไปรอเลยไปรอเลยตอนนี้หาพันธมิตรก่อนครับ เต้เต้ เต้ เออเอาแว่ เรารู้กันแค่นี้ก่อนโอ้โหในที่สุดกูก็มีพันธมิตรไปเว้ยไปเว้ยไปเว้ยแจ่มเลยอย่างงี้แจ่มเลยล่ามี quest พอดี มา เออสลับไปสลับมาไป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 จะทันนะวะ โหกว่าจะชื้อเสร็จ
ศพอยู่ไหนอะ
ไอเต้เป็นไอเต้แบบโอ้โหคือแบบศพอยู่ไหนนะ
เดินมากับพี่เจมส์หน้าห้องกล้องพี่
อ๋อโอเคงั้นไม่ใช่เราละ
พี่บอกด้วยว่าผมเป็นที่เป็นอะไร
เดี๋ยวผมจะบอกให้นะคือตอนนี้ผมสงสัยอยู่2คนเลยเพราะว่ามันเป็นคนที่แบบว่าอยู่ในแบบไทม์ไลน์เดียวกับคนที่ตายเนี่ย2คนนะ
อย่าบอกนะว่าเราจะมีนักสืบคนที่3โผล่ออกมา
เอาว่า
ที่ผืนนี้อยู่ห้องกล้องแต่พอกล้าวิ่งไปดูหน้าห้องกล้อง
เท่านั้นแหละเป็นยังไงคุณเจมส์
ที่ผืนนี้
โอ้ยเหตุการณ์เป็นยังไง
หน้าห้องกล้อง
น้องกายอยู่ไอ้กดขยะอยู่ข้างล่างล่างซ้ายถูกไหม
อ่ะฮะ
พักน้องพีเดินขึ้นมาผมก็เลยคิดว่าน้องพี
คนใจร้าย
ผมไม่เจอพี่กายนะ
เหมือนว่ากายกดขยะเสร็จน่าจะวิ่งลงไปข้างล่างแล้วก็สวนน้องพีอ่ะ
เฮ้ยจริงเหรอน้องพีจริงปะเนี่ย
มันเป็นการสู้กันระหว่างสองขั้ว
แต่ผมว่าน้องพีอ่ะผมไม่ชัวร์แต่ว่าผมชัวร์พี่พันธุ์พื้
พี่เบสมีอะไรจะแก้ตัวหรือเปล่าครับ
คนที่ยืนยันได้คือกายเว้ยเพราะกูวิ่งสวนมาแล้วกู
มันไม่มีประโยชน์แล้วอย่างนั้นนะเบสหาคนที่ยังมีชีวิตอยู่ดีอย่างอลิฟีนอย่างเงี้ยกูไม่ได้ปะ
รู้ว่ามีคนอยู่ในห้องกล้อง ซึ่งกู
ไกลเลยไกลเลย
ผมเห็นพี่เอ็ดฆ่า
แล้วกูก็ออกไปที่
เดี๋ยว
ที่เสา
อลิฟีนเลี้ยงหมูหรือเปล่า
อาจจะเป็นน้องแพทหรือเปล่าแพทมาจากขวาล่าง
ถูกต้อง
คือพี่พันธุ์นั่นเอง
หน้าห้องกล้อง
ชัวร์ๆอย่างที่พี่เจมบอก
เฮ้ย
skip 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 skip
กูไม่เนียน
โธ่เอ้ย
เปิดเสียง